สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Julie Crochet อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนอาถักที่รัดสายชาร์จกันนะคะ เราจะใช้เป็นไหมสีเขียวนะคะ Baby ยี่สิบ แล้วก็เข็มถักเป็นเบอร์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ผูกปมก่อนนะคะ แล้วก็สอดเข็มถักเข้าไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มถักโซ่กันนะคะ เราจะถักโซ่ด้วยกัน สิบสอง โซ่นะคะ เราจะทำใบไม้สองใบนะคะ ใบไม้ที่เราถักเนี่ยนะคะ สองข้างนะคะ จะเป็นตัวล็อกเวลาเราทำสายรัดเก็บสายชาร์จนะคะ ถักด้วยกันทั้งหมด สิบสอง โซ่นะคะ เมื่อเราได้ สิบสอง โซ่แล้วนะคะ ให้นับจากตัวบนนะคะ โซ่ตัวบนลงมาล่างตัวที่สองนะคะ แทงหัวเข็มถักลงไปนะคะ แล้วก็พันไหมขึ้นมา ให้ได้เป็นสอง สองเส้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงไหมลอดผ่านสองเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแทงหัวเข็มในโซ่ถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ได้สองเส้นแบบนี้ พันหัวเข็มแล้วก็ดึงค่ะ ครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สามให้พันหัวเข็มค่ะ พันไหมแบบนี้นะคะ แทงหัวเข็มลงช่องถัดมาค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มด้านล่าง ดึงไหมขึ้นมาได้สามเส้นนะคะ พันหัวเข็มดึงไหมลอดผ่านทั้งสามเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ ถัดมานะคะ พันหัวเข็มค่ะ แทงโซ่ เอ่อ แทงโซ่ถัดมานะคะ ได้สามเส้นใช่ไหมคะ ดึงลอดผ่านสองเส้นค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ดึงลอดผ่านสองเส้นครั้งที่สองนะคะ อ่า โซ่ถัดมาค่ะ ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะ พันหัวเข็มดึงผ่านสองเส้น ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง นะคะ แล้วก็ตัวถัดมาค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ลอดผ่านครั้งละสองเส้นนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเหลือ เอ่อ ห่วงโซ่ด้วยกันสามโซ่ โซ่สุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราพันหัวเข็มค่ะ แทงลงโซ่ถัดมานะคะ ดึงขึ้นมาให้ได้สามเส้นแบบนี้ พัน พันไหมค่ะ ดึงลอดผ่านทั้งสามเส้นนะคะ ครั้งเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวถัดมาค่ะ เหลือลอง เหลือสองโซ่ใช่ไหมคะ แทงหัวเข็มลงไป โซ่ถัดมาเหลือสองเส้นแบบนี้นะคะ ดึงลอดผ่านครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ ดึงไหมขึ้นมาได้สองเส้นแบบนี้ พันหัวเข็มแล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ใบได้หนึ่งข้างแล้วนะคะ เราก็จะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เราแทงลงช่องเดิมนะคะ ข้างล่างนะคะ แทงลงไป แทงเข็มลงไป ดึงไหมขึ้นมาให้ได้สองเส้นแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ช่องถัดมาค่ะ ทำสองครั้งนะคะ ได้สองเส้นแล้วก็ดึงค่ะ ตัวที่สามนะคะ พันหัวเข็มค่ะ พันไหมหนึ่งครั้ง แทงลงไปช่องถัดมาให้ได้สามเส้นนะคะ แล้วก็ดึงให้ลอดผ่านทั้งสามเส้นนะคะ ตัวถัดมาค่ะ พันหัวเข็มค่ะ แทงในช่องถัดมาอีกนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านครั้งละสองเส้นค่ะ ลอดผ่านครั้งละสองเส้นนี้จะทำห้าตัวนะคะ ให้เหลือตัวช่องสุดท้าย โซ่สุดท้ายสามช่องนะคะ เราทำแบบนี้ไปสักห้า ห้าตัวนะคะ ดึงขึ้นมาได้สามเส้นแบบนี้ลอดผ่านครั้งละสองเส้นนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ อ่า เหลืออีกสามช่องนะคะ แทงหัวเข็มในช่องถัดไปค่ะ ดึงขึ้นมาได้สามเส้นแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มดึงลอดผ่านทั้งสามเส้นนะคะ อ่า เหลือสองช่องนะคะ แทงหัวเข็มลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ ให้ได้สองเส้นแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มดึงเลยค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงขึ้นมาได้สองเส้น แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็เก็บไหมนะคะ แทงหัวเข็มในช่องด้านข้างนะคะ แล้วก็ดึงรวบค่ะ ก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งข้างแล้วนะคะ หนึ่งใบค่ะ เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำโซ่สิบสองเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ถักไปอีกสิบสองโซ่นะคะ เมื่อเราได้สิบสองโซ่นะคะ นับลงมาจากบนลงล่างนะคะ ตัว ตัวที่สองนะคะ แทงหัวเข็มลงไปค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มดึงลอดผ่านสองเส้นนะคะ แทงลงตัวถัดมา ดึงไหมขึ้นมาให้ได้สองเส้นแบบนี้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงลอดผ่านสองเส้นนะคะ ตัวถัดมาค่ะ พันหัวเข็ม แทงลงไปนะคะ แทงเข็มลงไป ดึงให้ได้สามเส้นนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลอดผ่านทั้งหมดนะคะ ทั้งสามเส้น หลังจากนั้นนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ดึงขึ้นมา แล้วก็ลอดผ่าน ครั้งละสองแบบนี้นะคะ ทำด้วยกัน อ่า ตัวนี้ทำด้วยกันห้า ประมาณห้านะคะ ให้ทำไปเรื่อยๆจนเหลือประมาณสามช่องตัวสุดท้ายนะคะ วิธีถักก็เหมือนกับ ใบแรกที่เราถักไปนะคะ แต่นี่คือเป็น ใบ ที่สองนะคะที่เราถัก เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบลักษณะไหนนะคะ เราก็ทำสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็เก็บ เส้นไหมให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นต่อไปค่ะ ให้แทงเข็มถักลงตรงกลางระหว่างสองใบนะคะ สองใบที่เราทำนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ ใช้ไหมอีกเส้นหนึ่งนะคะ ใช้หัวเข็มพัน แล้วก็ดึง ดึงขึ้นมานะคะ พันแบบลักษณะนี้นะคะ ดึงลอดผ่านด้านล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงตัวข้างล่างล็อกไว้นะคะ อีกเส้นหนึ่งด้านอีกข้างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นี่ค่ะ ตัวดึงล็อกไว้นะคะ ก็ใช้นิ้วด้านล่างล็อกไว้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มทำโซ่ค่ะ ดึงตัวล่างให้แน่นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ ใช้มืออีกด้านหนึ่ง ล็อก ล็อกล็อกไว้นะคะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งล็อกไว้ แล้วก็เริ่มถักโซ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่รัดสายนะคะ ตัวรัดสาย สายชาร์จนะคะ เราจะทำยาวนิดนึงนะคะ หรือท่านไหนจะทำยาว ยาวก็ได้สัก สักประมาณทำโซ่สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โซ่ก็ได้นะคะ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะ ถ้าต้องการที่จะพันหลายรอบนะคะ พันเวลาเก็บ เก็บสายชาร์จนะคะ อันนี้เราจะถักด้วยกันประมาณ สี่สิบ สี่สิบ กว่าโซ่นะคะ เมื่อเราถักโซ่ได้ตามความต้องการแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วค่ะ นิ้วนางก็ได้นะคะ เราเอาไว้ตรงข้างบนแบบนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นช่องสำหรับล็อก เป็นตัวล็อกนะคะ ความกว้างไม่ต้องกว้างมากนะคะ ทำรูเล็กๆนะคะ แล้วก็แทงหัวเข็มอีก ลงอีก ทางด้านหนึ่งเส้นของเส้นโซ่ที่เราถักนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านตัวที่หนึ่งมาเชื่อมตัวที่อีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกเส้นตัวสุดท้ายที่เราถักนะคะ ก็จะได้เป็นวงกลม เป็นช่องแบบนี้นะคะ เป็นช่องสำหรับล็อกนะคะ สำหรับที่จะล็อกเวลาจะเก็บสายชาร์จนะคะ หลังจากนั้นค่ะ แทง แทงเข็มในช่องถัดมา แล้วก็ดึงลอดผ่านแบบนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมาค่ะ พันไหมขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ลอดผ่านตัวที่อีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำในช่องถัดมาค่ะ ลักษณะเดียวกันนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงผ่านอีกเส้นหนึ่งนะคะ ค่ะ สายตัวนี้มันก็จะหนาขึ้นมานะคะ มันก็จะมีลักษณะที่หนา และแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง จนถึงใบที่เราถักนะคะ ตรงกลางระหว่างใบสองใบที่เราสักค่ะ สองข้างนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะคะ ลองไปหัดทำกันดูนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยในการจัดเก็บสายชาร์จได้นะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ